สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ เข้าสู่channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ พบกันนะคะในเดือนมิถุนายน 2564 นะคะสำหรับชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ฝาก อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปนะคะ ก็เรียกว่าการกดแชร์ไปก็เป็นการสร้างกุศลอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับคำทำนายนะคะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะของพวกเรานะคะ บุญบารมีของพวกเรานะคะอาจจะสร้างมาไม่เท่ากันอาจจะไม่ตรงตามนี้ทุกท่านนะคะ แม้ว่าจะเกิดในวันเดียวกัน หรือราศีเดียวกันนะคะ จะโชคดีเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะโชคร้ายเหมือนกันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ บุญกุศลของคนเราสร้างมาไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำพวกเราชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ก็เรียกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ การสร้างบุญไม่ได้จำเป็น เฉพาะว่าจะต้องใช้เงินเท่านั้นนะคะ การสร้างบุญก็ การทำบุญทำทาน การให้ของกิน การ แนะนำนะคะในเรื่องความรู้วิชาชีพต่างๆ ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลได้เช่นกันนะคะ หรือว่าการแนะนำในสิ่งที่ดีนะคะให้กับกัลยาณมิตรของพวกเรานะคะ ก็เรียกว่าเป็นการสร้างบุญได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็การ สำหรับท่านที่ฟังแล้วนะคะ ฟังแล้วดีมีกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าคนในราศีเดียวกันกับพวกเราชาวราศีมีนนะคะ จะได้ฟังไปพร้อมๆกันอะไรที่ดีนะคะ ก็นำไปปรับปรุงใช้ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางไว้ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าพวกเราชาวราศีมีนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง วิตกกังวลหรือคิดมาก บางครั้งก็เกินกว่าเหตุก็เป็นได้นะคะ ไปดูกันนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะ พวกเราชาวราศีมีนได้ไพ่อะไร เป็นไพ่ดาบนะคะ ก็เรียกว่าพอสตาร์ทขึ้นมา ก็เป็นไพ่ดาบนะคะ เริ่มต้นก็ชะงักแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เริ่มต้นก็ชะงักแล้ว ก็เรียกว่าคิดมากวิตกกังวลนะคะแต่ก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งไม่ค่อยแสดงออกนะคะบางทีเรื่องเล็กๆนะคะก็เก็บไปคิดเป็นเรื่องใหญ่นะคะคิดมากในเรื่องลบนะคะในเรื่องธุรกิจในช่วงนี้เป็นช่วงหยุดนิ่ง ถึงจะทำไปก็ไปไม่ถึงไหนนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะคะเพราะว่า มันอาจจะมีผลในเรื่องโรคร้ายแรงอะไรพวกนี้มันเข้ามาทำให้พวกเราไม่ว่าจะเป็นชาวราศีมีนหรือราศีไหนๆก็มีผลเช่นกันทุกคนไม่เว้นใครเลย <laughs> แม้กระทั่งแม่หมอก็โดนเช่นกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะคะหยุดนิ่งนะคะก็ หรือนะคะไม่ควรขยายกิจการในช่วงนี้นะคะหรือถ้าใครตกงานในช่วงนี้ก็ให้รอนะคะรอนะคะรออย่างเดียวเลยนะคะในเดือนนี้ ข้ามไปเดือนหน้านั่นแหละนะคะจะมีโอกาสได้งานอีกทีนึงหรือจะมีข่าวดีขึ้นมาก็รอนะคะรอสำหรับเดือนนี้อาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะคะก็ไม่ต้องวิตกกังวลให้มากมายนะถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องการตกงานอยู่นะคะค่อยๆหาไปนะคะค่อยๆหาไปเดี๋ยว มีโอกาสดีๆก็จะได้เองนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องปวดหัวปวดฟันปวดกระดูกนะคะหรือว่าระบบภายในของสตรีนะคะสำหรับผู้หญิงเรานะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องมดลูกหรือถ้าใครท้องอยู่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการแท้งการอะไรก็ให้ระวังมากๆนะคะ ในสถานแวดล้อมทั่วไปในช่วงนี้นะคะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าคุณอาจจะเป็นนักเดินทางหรือกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะหรืออาจจะกำลังวางแผนคิดริเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน ไม่ใหญ่จนเกินตัวไม่ใหญ่จนเกินไปหรือกำลังมีความคิดสร้างสรรค์คิดทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ ก็เรียกว่าในช่วงนี้อาจจะวางแผนไว้ก่อนนะคะอาจจะวางแผนไว้ก่อน ก็เรียกได้ว่าในตำแหน่ง นี้นะคะก็เรียกว่าความคิดของเรามันเริ่มริเริ่มคิดสร้างสรรค์นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในตำแหน่งที่3ก็เป็นไพ่วางแผนงานเช่นกันนะคะเป็นไพ่ราชินีไม้เท้าเป็นผู้หญิงที่รักความอิสระรักเสรีภาพเก่งงานมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จเป็นคนเก่งงานนะคะมีศิลปะในการทำงานต่างๆนะคะเป็นคนที่มี ความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นคนโสดนะคะถ้าเป็นคนโสดก็เป็นเรื่องความรักก็จะต้องบอกว่าให้รอคอย <laughs> นะคะอาจจะนานหน่อยนะคะค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ หรือว่าบางทีเราอาจจะเลือกมากเองก็เป็นได้นะสำหรับคนโสดนะคะ ไปดูในตำแหน่งที่4นะคะในตำแหน่งที่4ก็คือในตำแหน่งคู่รักหรือคนรักของเรานะคะ เรียกว่า อดีตที่เพิ่งจะผ่านมาหรือความรักคู่ครองของคนที่มีคู่เป็นไพ่10ไม้เท้างานหนักงานเหนื่อยนะคะคู่ของเราค่อนข้างงานหนักงานเหนื่อยหรือแบกภาระหนัก เพื่อครอบครัว สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าจะได้อยู่สุขสบายหรือ บางคนก็อาจจะ ทำงานบริษัทใหญ่ก็เป็นได้นะคะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะ ค่ะก็เรียกว่างานหนักพอสมควรความรับผิดชอบเยอะพอสมควรนะคะไปดูในตำแหน่งที่5นะคะเป็นไพ่โอ้โหไพ่คนรวยเลยนะคะไพ่ เรียกว่าฐานรองรับชีวิตหรือลูกหลานบริวารนะคะของเราไพ่10เหรียญนะคะก็เรียกว่า คุณค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มีเงินมีทองนะคะหรือลูกหลานบริวารของเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะร่ำรวย ทรัพย์สมบัติทำงานหยิบจับอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะแต่ในช่วงเวลานี้เนื่องจากตำแหน่งตัวตนของพวกเราชาวราศีมีนเป็นไพ่ดาบเนาะเป็นไพ่สีดาบนะคะ มันอาจจะ เรียกว่าอาจจะ หยุดนิ่งนะคะ อาจจะ ชะงักอยู่บ้างหรือ ไม่มีรายได้ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เป็นได้นะคะ ไปดูในตำแหน่งที่6นะคะในตำแหน่งที่6เป็นไพ่ The Judgment นะคะ เป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่าไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรนะคะหมายถึงการพิพากษาการตัดสินปัญหาชีวิตที่รอคอยการตัดสินใจเพื่อความเปลี่ยนแปลงนะคะในบางสิ่งบางอย่างนะคะให้ดีขึ้นนะคะและตรงจุดนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าอนาคตจะขึ้นอยู่กับผลการกระทำของพวกเราชาวราศีมีนในปัจจุบันนะคะถ้าทำวันนี้ดีนะคะพรุ่งนี้ก็จะดีหรืออนาคตข้างหน้าก็จะดีเช่นกันนะคะ แต่ถ้าทำในวันนี้ไม่ดีนะคะพรุ่งนี้ก็จะเจอในสิ่งที่ไม่ดีเช่นกัน นะคะ ไม่นานนะคะคุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเพราะฉะนั้นจงทำดีที่สุดในวันนี้นะคะเพื่อที่ความเปลี่ยนแปลงที่ดีๆจะเข้ามานะคะแต่ก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าในตำแหน่งที่7เป็นไพ่2ถ้วยนะคะไพ่2ถ้วยก็หมายถึง ความสุขนะคะแต่ว่ามันเป็นจุดที่จะต้องแก้ไขนะคะในตำแหน่งนี้ ไพ่สองถ้วยนี่ก็เรียกว่าถ้าเป็นในเรื่องการงานก็อาจจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือคนในครอบครัวถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะหันหน้าคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นความรักของคนมีคู่หรือความรักของญาติพี่น้อง พี่น้องร่วมท้องเดียวกันหรือญาติพี่น้องนะคะ เพราะจริงๆแล้วการโกรธกัน ไม่ใช่เรื่องที่ดี ชีวิตคนเรานะคะ มันสั้นนะ มันสั้น รักกันไว้ดีกว่านะคะ สำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าญาติพี่น้องก็แล้วแต่นะคะ ให้รักกันไว้ดีกว่า เพื่อที่ว่า คือคนเราอะถ้ามันโกรธกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นอะไรที่หน้าตามันก็ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนเรา มันมีอะไรที่สามารถปรับจูนหากันได้ก็คุยกันดีกว่านะคะ ความรักมันสั้นนิดเดียว ชีวิตคนเรามันสั้นนิดเดียวนะคะ มัน ทำให้ เกิดความเครียดเปล่าๆ ปรับใจปรับตัวเข้าหากัน ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็คุยกันดีกว่า เหมือนอย่างเช่นแม่หมอบางที ญาติพี่น้องอีกคนนึงมันไม่ถูกกัน เราก็จะเป็นฝ่ายที่จูนให้เขา แบบว่าเป็นฝ่ายจูนให้สองคนพยายามที่จะให้เขาเข้ามาคุยกันให้ได้นะคะ เพราะว่าคือพี่น้องยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาด หรือว่าคู่รักถ้าไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน เนี่ยอย่างอันนี้ก็เช่นกันนะคะ ไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน มันก็ตัดกันไม่ขาด มันตัดกันไม่ได้หรอก ทำเป็นโกรธกัน แต่บางที คือลึกๆมันก็รักกัน นะคะ เวรกรรมมันยังไม่หมดต่อกัน ที่สร้างมา เราสร้างมาด้วยกันมันยังไม่หมดต่อกัน ก็ คบกันไปต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะ ไปดูในตำแหน่งที่8นะเป็นไพ่เดอะมูนเห็นไหม พวกเราชาวราศีมีน เครียด กุ้ม วิตกกังวล บรรยากาศมันอึมครึมนะคะ ชาวราศีมีนมีความวิตกกังวล มีความกลัว และคุ้นคิดนะคะ บางทีก็วิตกกังวลมากจนเกินไป คิดมากฟุ้งซ่านหรือย้ำคิดย้ำทำนะคะ บางทีก็นอนไม่หลับ ก็เป็นได้นะ แต่ถ้าใครที่หลับอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีนะคะ เพราะเท่าที่ดูนี่คือมีความเครียด มีความวิตกกังวลเยอะพอสมควรนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็จะต้องปล่อยวางบ้างนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็จะต้องปล่อยวางบ้าง ปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรก็พยายามปล่อยนะคะ บางอย่างที่เราคิดอยู่มันอาจจะไม่แย่ แบบที่เราคิดก็ได้นะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะ ไปหวังอะไรมากจนเกินไป สิ่งที่เราหวังมันอาจจะ ยิ่งหวังมันก็ยิ่งไม่ได้ตามที่เราหวังทำใจให้สบาย ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินเหตุนะคะบางทีเราไม่ได้หวังแต่เรากลับได้เงี้ยบางทีเราหวังมันไม่ได้ตามที่เราหวังเราก็เครียดเราก็ทุกข์นะคะ ไปดูในตำแหน่งที่9อารมณ์ความคิดของพวกเรา จิตใต้สำนึกลึกๆของพวกเราอยากจะ ให้ งานที่เราทำงานที่เราวางแผนไว้ให้มันประสบความสำเร็จไปด้วยดีหรืออยากจะให้สิ่งต่างๆที่ อยากทำให้มันสะดวกราบรื่นนะคะการงานหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนั้นก็รอนะคะรอคงไม่นานจนเกินรอเพราะว่าจะมีความรู้สึกในช่วงนี้อุปสรรคมันค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะคะก็ให้รอไปก่อนเพราะอาจจะมีผลในเรื่อง โควิดนี่แหละนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากรรมกันทั้งประเทศนะคะ เพราะดวงเมืองของพวกเรามันอ่อนแอ นะคะก็เลยต้องให้ประชาชนทั้งหมดรับกรรมกันไปนะคะอีกไม่นานนะคะก็จะพ้นวิกฤตนี้นะคะชาวราศีมีนก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ ไปดูไพ่สรุปของพวกเราในตำแหน่งที่10เป็นไพ่ The Hangman นะคะบทสรุปของพวกเราในเดือนนี้เป็นไพ่ Hangman ก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างนะคะในช่วงนี้มันจะหยุดนิ่งสักระยะ ให้รอไปปลายเดือนหรือข้ามเดือนไปโน่นเลยกลางเดือนเลยก็ได้นะคะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะรู้สึกขมขื่นไม่สามารถจัดการอะไรได้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ต้องทนทุกข์ทรมานจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมต่อกันเพราะว่าไพ่ The Judgment กับไพ่ The Hangman เนี่ยคือเรายังมีกรรมต่อกันถ้าใครที่คิดว่าจะเลิกนะมันเลิกไม่ได้หรอก มันยังมีเวรมีกรรมต่อกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ ทำใจให้สบายนะถ้าใครมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงนะคะก็ในช่วงนี้ก็ให้รอนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะต้อง รอก่อนนะคะบางทีเราทุกข์จนเกินไปมันก็ทำให้เกิดความเครียดทำให้ไปบั่นทอนสุขภาพเราเปล่าๆนะ ทุกอย่างมันจะหมดเวรหมดกรรม ไปเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรืออะไรถ้าเราพ้นเคราะห์พ้นกรรมตรงนี้ไปทุกอย่างมันจะดีนะคะเพราะฉะนั้นแต่สำหรับ คู่รักนะคะที่กำลังรักกันอยู่นะเนื่องจากมีไพ่2ถ้วยขึ้นมากับไพ่เดอะมูนนะมันคู่กันนะ ไพ่เดอะมูนขึ้นมานี่สิ่งที่จะแนะนำก็คือถ้ารักกันจริงในช่วงนี้ อันนี้ ถ้าหากว่าพูดไปไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าจะพูดไปตามไพ่นะ ในช่วงนี้นะคะถ้าใครคิด บางทีมันไม่มีโอกาสได้แต่งงานกันนะคะก็ สิ่งที่จะแนะนำนะคะสิ่งจะแต่งงานกันไม่ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ ก็อยู่กันไปเฉยๆเพราะยังไงถ้าเรารักกันนะคะก็อยู่กันไปเฉยๆเพื่อแก้เคล็ดไปนะคะ แต่ ถ้าแต่งงานนะคะก็มีโอกาสเลิกกันสูงนะคะเพราะว่าไพ่สองใบนี้มันขึ้นมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ถ้าหากว่าอยู่กันไปเฉยๆก็ต้องดูว่าฝ่ายผู้หญิงเขายอมรับเราได้ไหมนะคะก็ต้องคุยกันนะคะแต่ถ้าคนเรา มันอยู่ด้วยกันแล้วถ้ารู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะก็เราทำมาหากินกันไปก็ไม่มีอะไรแต่ก็ต้องคุยกับฝ่ายผู้ใหญ่เขาด้วยสำหรับชาวราศีมีนนะในเดือนนี้ก็จะพบเจอนะคะปัญหาในรอบด้านเลยนะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณเท่านั้นนะคะอย่าทำอะไรโดยขาดสตินะเพราะมันจะยิ่งทำให้เข้าลกเข้าพงไปมากกว่านี้ อนาคตที่ดีข้างหน้ายังรอคุณอยู่เสมอนะคะจงใช้ความเข้มแข็งและความอดทนในการแก้ปัญหาหากทุกอย่าง มันถาโถมเข้ามานะคะก็ให้เรายอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างมีสตินะคะสัจธรรมของชีวิตเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ประสบการณ์เข้าแลกนะคะไม่ว่าจะความสุขหรือความทุกข์เป็นประสบการณ์ที่มีค่าเสมอนะคะชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะ ผ่านพ้นกับอุปสรรคนี้ไปได้นะคะหรือถ้าใครที่อยากจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะก็แนะนำเป็นหินมงคลต่างๆนะคะช่วยในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องความรักใครที่มีปัญหาในเรื่องความรักก็จะช่วยในเรื่องความรักนะคะโรสคอสแล้วก็ ใครที่สนใจในเรื่องการสักลายมือมงคลนะคะ ก็ทักเข้ามาทาง LINE นะคะหรือว่าทาง เพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะคะการสักลายมือก็เป็นการเหมือนการขีดเส้นทางเดินให้กับพวกเรานะคะเพื่อที่อาจจะไปได้ตามสานฝันนะคะการขีดเส้นทางเดินทำให้เราเดินได้สะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นเส้นวาสนาสำหรับใครที่ชอบเล่นหวยรวยเบอร์นะคะก็จะทำให้ถูกหวยถูกเบอร์ได้แบบฟลุกๆได้เช่นกันหรือ ใครที่ หน้าที่การงานไม่ก้าวหน้านะคะเส้น วาสนาเส้นอาทิตย์นะคะก็จะไปช่วยในเรื่อง ให้เราได้มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานราชการถ้าไม่มีเส้นอาทิตย์นะคะก็เรียกว่าไม่มีโอกาสได้ขึ้นในตำแหน่งนั้นไม่มียศไม่มีตำแหน่งที่จะให้เราขึ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นการสักลายมือเป็นการ ชี้นำทางในการขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นๆนะคะใครที่สนใจหรืออยากจะถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือว่าทางเพจ Facebook หรือโทรมาโดยตรงเดี๋ยวจะวางไว้ใต้คลิปให้นะคะก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ ปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ใน เดือนถัดไปนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ